สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ อยู่กันที่ร้านพี่เขียวนะครับเขียวเจริญยนต์นะครับ ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด สี่ สี่ ห้า สอง หนึ่งนะครับศูนย์ แปด สอง สาม เก้า ห้า เจ็ด สาม สี่ สี่นะครับไหนอีแตนนะครับ หลายคนก็หลังจากที่ผมคิดลงคลิปไปอ่าหนก่อนโน้นนะครับแล้วก็มีคนถามมาเยอะแล้วว่าพี่มีพี่เอ๊มีอีกไหมครับ ก็วันนี้นะครับไปเจอคันนี้ สี่หมื่นห้านะครับสี่หมื่นห้าอยู่กำแพงเพชรนะครับอำเภอพานกระต่ายติดกับโรงเรียน อ่าของพี่ไก่นะครับ คันนี้ ใส่เครื่องสูบเดียวนะครับพี่แตนวางเครื่องสูบเดียวนะครับสภาพ นี่ พี่อ่า คัสซีนะครับดูคัสซีทางด้านล่าง นี่นะครับ ก็เป็นคอกเหล็กนะครับ เนี่ย คอกเหล็ก สี่หมื่นห้านะครับคันนี้ ถ้าใครสนใจก็โทรหาพี่เขียวได้เลยนะครับอยู่กำแพงเพชรนะครับนี่ นี่นะ นี่นะครับผม แล้วก็มีสี่ล้อกลางหนึ่งคันนะครับสี่ล้อกลางนี่ก็ เห็นพี่เขียวว่าหมื่นแสนหมื่นนะครับคันนี้ นะครับแสนหมื่นคันนี้แสนหมื่น อิสุ ครับมีทะเบียนมีเล่มนะครับ แสนกว่าบาทนะครับคันนี้ประมาณแสนหมื่น แต่คันนี้สี่หมื่นห้านะครับสำหรับอีแตนนะใครอยากได้นะครับ ก็มีหลายคนที่ดูคลิปผมไปนะครับว่าเออถ้าพี่เอเจออีแตนให้ถ่ายมาให้ดูหน่อยได้นะครับนี่ อันนี้เป็นเหล็กนะคอกเป็นเหล็กนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูทางด้านในอีกนะครับพี่เขียวว่ามีอีกประมาณ เอ่อหลายคันเหมือนกันเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ส่วนคันนี้คันนี้ก็เป็นอันนี้ไม่ใช่อีแตนนะอันนี้เป็นหกล้อนะครับคันนี้เป็นหกล้อ ไอ้สี่ล้อเนี่ย จำ สี่ล้อนะครับ สี่ล้อคันนี้ก็นี่นะครับ อ่าเผื่อใครสนใจเนาะ นี่ คัสซี แสนหมื่นนะครับ เปิดประตูได้ไหมเนี่ย โอ้นี่นะครับอันนี้ภายใน อ่าใครสนใจนะครับผมโทรมาได้นะครับไม่ต้อง ที่โทรมาหาช่างพี่เขียวได้นะครับ เปิดดูด้านนี้มั่ง อ่านี่ อันนี้เป็นด้านนี้นะครับ โอเค เราไปดูในบ้านพี่เขียวกันอีกนะครับอีแตนนะครับอีแตน เห็นพี่เขียวว่ามีหลายคันนะครับ นี่นะครับเบอร์โทร ปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ นี่โทรมาช่างเขียวนะครับ พานกระต่ายกำแพงเพชรนะครับผม นี่ อยู่ติดถนนเลยนะครับ เนี่ยจะเห็นร้านแบบนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า นี่นะครับทางด้านในมีอีก สี่คัน สี่คันนะครับผมมีสีนู้น นี่อันนี้นะครับแล้วก็ อันนี้นะครับ <coughs> มา ไหนไปเขียวบอกราคา หากันเยอะเลยอีแตน เอาคันนี้ก่อนพี่
แดงแดง
โอ้
แดง เดี๋ยวแต่งเท่าไหร่
นี่นะครับผมคันนี้ นี่ เฮ้ยคันนี้เกียร์สองลูกเหรอพี่
เดี๋ยวสองลูก เดี๋ยวสองลูกป่ะแมนเท่าไหร่เราบอกราคากันเลย
สองลูกอะ พร้อมเครื่องหกหมื่นห้า พี่จะไม่เอาเครื่องเท่าไหร่สมมติถ้าไม่เอาเครื่อง คันนี้นะคันนี้ เกียร์สองลูกเหรอ
อ่าแม่เอาเครื่องแม่เอาเครื่องเท่าไหร่
เครื่องเครื่องก็ตีไปหมื่นห้าครับ
เดี๋ยวหมื่นห้าก็เหลือ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นคันนี้ห้าหมื่นนะครับเกียร์
ได้เลยเกียร์กระต่ายกระต่ายเต่าใช้ได้ครับ
เกียร์กระต่ายเต่าใช้ได้สองลูก
สองลูกครับ
อืมนี่นะครับ อ่าแล้วก็ มันบรรทุกได้เยอะไหมพี่
ก็ ประมาณสามตัน
สามตันอ่านี่นะครับ
ประมาณ
ก็มีหลายคนนะครับให้ผมหาแตนให้หน่อยผมมาหาให้แล้วนะ ก็อยู่ในเบอร์โทรไปตอนต้นคลิปเลยนะครับโทรได้แล้วก็เดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับ โอ้คันนี้สภาพ เฮ้ยพี่คันนี้แจ๋วเลยเนี่ย
นี้เท่าไหร่แม่ อันนี้สามหมื่นห้าสามหมื่นห้า
เฮ้ยสามหมื่นห้า นี่นะครับสามหมื่นห้าคันนี้สามหมื่นห้านะครับ เฮ้ยมันยาวนะพี่คันนี้
ยาวยาวเจ็ดศอกกระบะกระบะเนื้อกระบะเจ็ดศอก
ยาวเจ็ดศอก ทำไมเนี่ยก็บัตรเจ็ดศอกนะครับวางสูบเดียวเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็ไปถึงก็ขับกลับได้เลยพี่
ได้เลยเอาเครื่องมาเติมขับกลับได้เลยอ่าเครื่องมาเติมขับกลับได้เลย
ขับกลับได้เลยนะครับ คันนี้สามหมื่นห้านะนี่นะครับจำไม่ดีสามหมื่นห้าคันนู้นห้าหมื่นคันนู้นเกียร์สองลูกนะครับอันนี้อันนี้สามหมื่นห้า คันนี้พี่
อันนี้ห้าหมื่น
คันนี้ห้าหมื่น
ดำได้
อ้าวมีอ๋อมีดำ
ดำ
อ๋อคันนี้มีดำนะครับผม นี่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 ติดดำนะครับห้าหมื่นนะครับ ก็ใส่
เอาเครื่องมาใส่ขับกลับได้เลย
ขับกลับได้เลย ห้าหมื่นนะครับคันนี้ห้าหมื่นมีดำนี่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 คันนี้ห้าหมื่นคันนู้นละพี่
คันโน้นหมื่นแปด
ฮะ
หมื่นแปด
หมื่นแปด
ราคาราคาสลี่
พี่ พี่เขียวขายหรือให้ฟรีในหมื่นแปด
หมื่นแปดภาษีหน้าสาม
โอ้คัสซีหน้าสามหมื่นแปดนะครับคันนี้
หมื่นแปด
โอ
มีเครื่องก็ใส่ขับไปเลย
้ อันนี้เรียกว่าอันนี้ตามสภาพ
ตามสภาพอ่า
ตามสภาพนะครับหมื่นแปด ก็มีไม้ผุนิดหน่อย แล้วใครจะลากเอาไปไล่ไปนาได้นะครับหมื่นแปดนะครับผม
ใช่
คันนี้หมื่นแปดยาวเท่าไหร่วะพี่คันนี้ก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
ยาวก็ ประมาณเจ็ดศอก
อ๋อเจ็ดศอกเหมือนกันอืม
ช่วงช่วงล่างดี
ใช้ได้นะครับ
อ่าผมไว้หนึบดี
นี่ พามาดูแล้วนะพี่แตนก็ชุดก่อนที่เคยถ่ายไปนะหมดไปแล้วนะพี่เนาะ
ได้หมดแล้ว
มันหมดแล้วนะ ตรงนี้อยู่ตรงพานกระต่าย
ของพี่ไก่
ของพี่ไก่นะครับกำแพงเพชรนะครับผมก็บอกทุกคลิปนั่นแหละแต่เขาดูคลิปก็ไม่จบเขาก็บอกว่าไม่เห็นบอกที่อยู่เลย
อ่า ใช่ ใช่ของพี่ไก่
<laughs> ของพี่ไก่ถ้ามาไม่ถูกก็ปักหมุดมาโรงเรียน
โรงเรียนบ้านบึงพี่ไก่
บ้านบึงพี่ไก่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับนี่อ่าสาลี่ขายพี่ตัวเท่าไหร่
อ่า ขายครับ แบนแบนอันเริ่มเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวเราเราเขาบอกกันครับ ตัวนู้นเลยนะพี่ราคาสองตัวเลย
ฮะ อันเนี้ย
หกพันห้า
คันที่มีเนี่ย
อ๋อคันมีแหนบเก้าพัน
เก้าพัน อ่าอันนี้หกพันห้า
อันนี้หกพันห้านะครับอันนี้หกพันห้านี่จำไม่ดีนะหกพันห้า อันนี้เก้าพันนะครับคันนี้ก็เป็นเหล็กมีแหนบอันนี้มีแหนบ อ่ะเผื่อใครหาสาลีใช้เนี่ยมีแหนบนะครับอันนี้เป็นเหล็กทั้งหมด ไม่เอาเครื่องห้าหมื่น
อ่า
ถ้าเอาเครื่องโดยหกหมื่นห้านะครับคันนี้นะครับคันสีม่วงนี่นะ
สีม่วง
อ่าถ้าเอาเครื่องหกหมื่นห้าถ้าไม่เอาเครื่องห้าหมื่นนะครับ ก็แล้วก็คันนี้ คันนี้เท่าไหร่พี่
สามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นห้าเนาะ
สามหมื่นห้าสามหมื่นห้ายาวเจ็ดศอกนะครับคันนี้
สามหมื่นห้า คันดำห้าหมื่น
คันดำห้าหมื่นเอาเครื่องมาทุกคันนะครับทุกคันก็ เอาเครื่องมาวางนะใส่กลับบ้านได้เลยใส่กลับบ้านได้เลยนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ อันนี้ช่วงล่างนะครับผม อ่ะเผื่อใครอยากเห็น ตามนี้ อ่ะ เนี่ยถ้าไม่เอาเครื่องก็ได้นะครับคันนี้ถ้าไม่เอาเครื่องก็หักออกไปหมื่นห้า ใครเอาเครื่องก็ติดกลับบ้านได้เลย นี่ครับช่วงล่างโอ้ยเห็นไหม เกียร์สองลูกนะครับ อ่ะ โอเคนะครับพามาดูแล้วสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ